สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ศรราม น้ำเพชรพระเอกลิเกเงินล้านแฟนคลับอ้างเป็นเมียแถมลูก นอกจากจะดีใจที่พี่สาวกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองแล้วลิเกหนุ่มขวัญใจแม่ยกอย่างศรราม น้ำเพชรก็ตั้งใจจะขอหลานคนนี้มาเป็นลูกของตนเองด้วยเพราะตนเป็นคนชอบเด็กแต่ถ้าจะให้ทำเองคงยังไม่พร้อมเพราะแม่ห่วงมากถ้าเกิดว่าพี่เขายกให้เราเราก็ต้องมาเรียนรู้ในการที่จะมีลูกการเป็นพ่อคนก็คงไม่ยากเพราะอะไรก็ถามพี่สาวได้ถามว่าอยากเลี้ยงเองไหมก็อยากเลี้ยงเองนะครับเราเองก็รักเด็กเราคือคนหนึ่งที่ชอบเราเป็นคนที่ใจดีตามใจชอบซื้อของเล่นเรามีความเข้าใจในความเป็นเด็กความพร้อมของการเป็นพ่อถ้าตอนนี้ทำเองอาจจะยังไม่พร้อมคงไม่มีเวลาไปทำแต่ถ้าเกิดพี่สาวยกให้คงในระดับหนึ่งครับแต่ดูแล้วสัมผัสได้ว่าพี่สาวคงไม่ให้ไม่เป็นไรเราก็ support ในเรื่องอื่นๆทั้งนี้เจ้าตัวยังบอกว่ามีแฟนคลับสาวมาแอบอ้างว่าเป็นเมียตนและมีลูกด้วยคิดจะมีของตัวเองไหมเหรอคงยังอีกสักพักนะครับช่วงนี้คุณแม่ยังห่วงอยู่พี่สาวออกเรือนไปแล้วลูกชายก็ต้องรออีกนิดหนึ่งแกก็ห่วงนะครับเวลาคนมาแปลกๆมาเฟซหรือโทรมาเขาก็จะบอกว่าสมัยนี้ทำไมต้องขนาดนี้บางคนแบงก์ก็เจอเยอะแฟนคลับที่ชื่นชอบมากๆแล้วคิดเกินเลยเป็นเรื่องเป็นราวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ